สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการแข่งขัน ROV E-SPORT KHONBURI School ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของโรงเรียนชั้นม สอง นะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง ม สองทับสาม พบกับ ม สองทับหก ม สองทับสาม นะครับ เลือกตัวมาก็มีอิลูเมีย ฮายาเตะ อาเลน มีน่า และบูคองนะครับ ส่วนสองทับหกวันนี้เลือกมานะครับ pick แรกเลือกมา ลอเรียล ฮิปโป โตโร่ ไวโอเลต และอูรอนะครับ ดูครับว่าเกมที่หนึ่งใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ก่อนเกมนี่ปกติทั้งคู่ก็ขิงกันมาแล้วนะครับว่า โอ้โห มองข้ามช็อตแล้ว
Welcome to Arena of Valor.
ลองดูสิครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เกมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณ
Prepare to engage.
ทางแม่น้ำกันดีกว่าครับ เดินวนดูนะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับอ่าดูสิครับว่าเริ่มต้นเกมมาเนี่ยจะเป็นยังไงอ๋อ โตโร่มาทักทายหน่อยนึงครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ ขึ้นเลเวลสองอ้าวโตโร่จะเข้าไปป่วนป่าหรือเปล่าครับแต่ยังมีมีหน้าในการคุมเกมอยู่ ด้านบนด้านบนค่อนข้างจะคึกคักนะครับ เราดูนะครับด้านบนว่าจะเป็นยังไง สถานการณ์โดยทั่วไปก็ยังเป็นปกตินะครับตอนนี้ยังกำลังเก็บเลเวลกันปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากมายโตโร่โตโร่มามาเจอกันฮายาเตะฮายาเตะรีบออก skill ไว้ก่อนครับเพื่อความชัวร์ อ่าไวโอไวโอเอาโตโร่โตโร่ skill ไว้นะครับตอนนี้อืมก็ยังยังยังทักทายกันธรรมดาครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังดูเชิงอยู่ทั้งคู่นะครับ อ่ามีการทดลองมังกรเล็กนะครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรครับ การโดยรวมยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ต่างฝ่ายก็ต่างเก็บเลเวลไป มีอะไรไหมครับกลางน้ำอเลนอเลนมากลางว่ายังไงครับไม่มีเอาแต่ด้านบนด้านบนมีการปะทะไปแล้วครับตอนนี้มีไฟมาแล้วครับโอ้มีหน้ามีหน้าพิกเกอร์มาได้ครับโอ้โห รอดไหมครับรอดไหมครับรอดไหมครับอิลูเมียโดน first blood ครับไวโอเลต
First blood!
ใช้ skill มาได้ฮายาเตะฮายาเตะรอดไหมฮายาเตะก็ รอดได้แต่เพื่อนตายนะครับมีหน้าโอ้โห สองทับหกมาดุหน่อยนึงเลยครับตอนนี้ ตัวดิโป้นะครับเลเวลสี่แล้วก็เข้ามาช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้
Dragon and Slayer have appeared.
เนื่องจากว่าฝั่งนู้นนะครับบูคองไปลงเป็นล่างนะครับทำให้เสียเปรียบในการ fight นะครับ กลายเป็นสามต่อสี่ อ้าวแล้ว โอ้นะครับมาเก็บไปอีกแล้วครับโอ้โหเก็บ Dark Slayer ไปเรียบร้อย ศึกสถานการณ์ทางการเงินนี่จะนำไป เกือบ หนึ่งพัน แล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าอย่างดีครับทักทายกันนิดนึงครับ เมีย โตโร่แกก็เดินไม่สนใจใครเลยครับตอนนี้ เดินได้ดีครับเดินได้ดีอ่ะครับฝั่งข้างล่างว่าไงครับอเลนอเลนโดนสองหนึ่งว่ายังไงอเลนอเลน เอออเลนก็ยังเอาตัวรอดไปได้ครับ ครับ ไม่ได้ครับ ลงนอกเดี๋ยวเดี๋ยวครูลงไฮไลท์ให้ดู เออเดี๋ยวครูลงให้ให้ดูครูเกมเพราะว่า stream มันไม่ได้ รอลุ้นหน่อย โอ้บอลเล็กครับเรียบร้อยครับเรดากอนเรียบร้อยเอาตอนนี้โดนโอ้โหบูคองทุบไปหนึ่งแตกไปหนึ่งแล้วครับตอนนี้บูคองแต่บูคองจะออกมาได้ไหมครับโอ้โหบูคองมาโดนเองครับ เรียบร้อยเจ้าลิงน้อยเออรอตามนะครับเออรอตาม อ่า เราค่อนข้างจะดุนะครับแม่ ไม่ยอม แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าเสมอกันนะครับต่างฝ่ายต่างได้หนึ่งต่อหนึ่งก่อน อ้าวตอนนี้มีการ เรียบร้อยครับโอ้ โอเวทป่าโดยมีเออรอในการคุมควบคุมนะครับเอาอเลนอเลน เกือบโดนครับถ้าโดน skill นี้ไม่น่าจะรอดครับเอาว่ายังไงครับช็อตนี้คุณเมียคุณเมียจะรอดจากลิโป้หรือเปล่าครับเอาลิงมาช่วยแล้วครับตอนนี้ทุบไปหนึ่งสองสามแม่ไม่แตกครับโอ้ยยัง skill เนียวไปได้ ว่ายังมีความสามารถเฉพาะตัวได้ดีครับเอาด้านบนครับโอ้ยไม่ได้ดูนะครับตัวนี้เนื่องจากโตโร่ลงมาช่วยกลางเอา โดนป้อมตีตายโอ้โห สำหรับฮายาเตะจากที่ flicker เข้าไปเอา ในส่วนของไวโอเลตนะครับ เอาตอนนี้รอเลี้ยวมาช่วยแล้วครับด้านบน เกมค่อนข้างจะดูยากนิดนึงเนื่องจากว่าแม่ไฟกันบ่อยเหลือเกิน ตรงกลางจะมีการไฟเกิดขึ้นหรือเปล่าครับไม่มีครับ ด้านบนมีไฟก็ตอนแล้วครับตอนนี้โตโร่กับนีน่าครับสักพลังแข็งนะครับต้องรอดูว่าตัว ทำ damage เนี่ยต้องจะมาทันหรือเปล่า ลูกทีมสั่งกันนะครับว่าถอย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 อ่า เรามาดูว่าฝั่งไหนนะครับด้านบนด้านล่างครับ ตอนนี้สถานการณ์การเงินกลับมาเท่ากันนะครับตอนนี้การเงินเท่ากันนะครับสกอร์ก็สองต่อสามถือว่ายังสูสีนะครับ แต่ว่าป้อมแต่ละป้อมก็ยังอยู่หมดนะครับตอนนี้อ้าวลิงมาเวทครับแต่ยังไงลิงจะรอดไหมครับโอ้โหดูลิงโก้ครับตัวนี้หายตัวว่ายังไง ไม่รอดครับแม่ มาถึงสี่ครับพี่ลิงแหมบ้านใครบ้านใครเข้าไปบ้านเขาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองทับขู่บอกว่าไม่ได้ มีคนห่วงเจ้าของห่วงที่นะครับ อาเลนขึ้นมาช่วยอาเลนช็อตนี้อาเลนว่าไงโอ้โหเลนโดนสามไม่น่าไหวครับแม่อาเลนบอกออกมาก่อนดีกว่าครับ โอ้โห team fight รู้สึกว่าสองทับหกตาม fight กันดีเลยนะครับ มาดูต่อครับว่ายาวๆจะเป็นยังไง ตอนนี้ Dark Slayer เอาไหม ยังไม่มีใครแก้ขัดครับแต่มีหน้าดึงไม่ได้ครับตอนนี้มีหน้าไม่น่ารอดหรือเปล่าครับโอ้โหใครเอาขึ้นมาโอ้โห ดาเมจเพื่อนช่วยไม่ได้ครับอาเลนอาเลนไม่เอาใครครับโอ้โหไปเอาโดโลไม่ไหวนะครับ โดโลนี่แกขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแล้ว
A blue team tower has been destroyed.
ต่อครับตอนนี้ป้อมเสียไปหนึ่งป้อมแล้วนะครับสำหรับ สองทับสาม ป้อมล่างแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเลนขึ้นมาช่วยบนนะครับป้อมล่างเลยว่างนะครับ
Dragon has been defeated.
เก็บมังกรเล็กไปได้นะครับสำหรับตอนนี้สถานการณ์การเงินของสองทับหกค่อนข้างจะนำมาประมาณ สองพัน แล้วนะครับถือว่าดีขึ้นนะครับ สกอร์ก็ดีขึ้นนะครับสองต่อห้านะครับตอนนี้สองทับสามจะต้องแก้สถานการณ์ตรงนี้นะครับ จะทำยังไงนะครับสำหรับการแล้วก็ป้อมนะครับ ตอนนี้น่าจะ กระตุกตะกักนิดนึงครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ อินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับน่าจะอินเทอร์เน็ตครับ ปัญหาการเชื่อมต่อไม่เข้าใจเหมือนกันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ปัญหา เกิดขึ้นนะครับ สัญญาณสัญญาณค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ จากอินเทอร์เน็ต แต่จริงใช้การบันทึกเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาทำไมมีปัญหาเอาตรงกลางไว้ไงครับโอ้โหลิงลิง ลิงทุบไปแล้วนะครับโอ้โห
Was unexpected. A red team tower.
ไล่มาสามต่อหกครับสกอร์ยังไม่อยู่นะครับ การ เดินทางของอเลนบ้างนะครับอเลนอเลนตรงกลางไว้โอ้ย ต้องหนีครับต้องหนีครับ
Dragon and Slayer.
ขอแอบก่อนครับตรงนี้เล่นขอแอบก่อน
Holy Dragon has been defeated.
สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่ จะมีปัญหานะครับทำให้เกิดอาการกระตุกหน่อยนะครับ ต่อไปครับตอนนี้ยังไงครับ ครับดูอาเลนอาเลนจะแอบไป เอาเลนได้หรือเปล่าครับ พี่ลิงพี่ลิงก็ยังเช็คอยู่นะครับตอนนี้ตรงกลางสนามยังไม่มีอะไรครับ ในกลางแม่น้ำกลางแม่น้ำดูสิครับจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ โอ้ย แต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็ ไม่ประมาทครับสำหรับ ตอนนี้ก็กลางโอ้โหกลางสี่ครับแม่ หกกลางสี่ฝั่งนู้นก็เตรียมนะครับจังหวะอยู่ อาเลก็เข้ามาแล้วตอนนี้อ่าต่อสี่ครับเอยังไงดี รอจะใครจะผิดพลาดเอาเบิร์ดอันตีไปเรียบร้อยครับสำหรับอิลูเมียแต่ก็ยังอยู่ในป้อมอยู่ครับเอาค่อนข้างยากแต่ด้านบนตอนนี้ โอ้ โอ้จะมาเอาป้อมนะครับ ไม่รู้ว่าฮายาเตะจะป้องกันป้อมได้หรือเปล่า การตอนนี้ รอดูนะครับว่าข้างบนหรือจะเอาตรงกลางแน่ๆครับอ้าวว่ายังไงริโป้งเลยเปิดไปแต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ จังหวะ ต่างฝ่ายต่างรอกันนะครับแม่ตอนนี้ต้องแย่งชิงจังหวะใครผิดพลาดนี่มีโอกาสเสียป้อมเลยนะครับ อาเลนยังไงอ่า ทักทายน่าจะทักทายครับไม่น่าจะมีเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ด้านล่างด้านล่างไว้ครับตอนนี้ ด้านบนสัญญาณชัดนะครับด้านล่าง เอาอีลูเมียอีลูเมียอยู่ตรงนี้กลางวงเอาไว้ยังไงครับดิโป้อุ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้เจ็บครับช็อตนี้ เอา เจอแข่งเข้าไปครับอะไรก็ยัง flicker ออกมาได้ครับตอนนี้เอาไงครับโอ้ยลิโป้แตกครับโดน double kill ของอีลูเมียไปแล้วครับ แต่ตอนนี้มาตามเอาครับโอ้ยไฮยาเตะก็เก็บไปอีกหนึ่งโอ้ยพลิกเกมครับตอนนี้ป้อมกลางว่ายังไงครับตอนนี้ช็อตนี้มีหน้ามีหน้าดึงไม่ถึงครับโอ้ย แหมป้อมกลางก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้ เนื่องจากฝั่งนู้นก็เคลียร์ creep ได้ดีครับ ช็อตเมื่อกี้นะครับ สองทับหกเสียไปถึงสามนะครับสองทับสามเสียไปหนึ่งโอ้โหตอนนี้เกมมา คู่คี่แล้วครับการการเงินแล้วก็จำนวนสกอร์นะครับ
Dark Slayer has been defeated.
ถือว่าเล่นกัน safe กันทั้งคู่นะครับป้อมอะไรต่างๆยังอยู่กันโอ้โหถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้เสียป้อมไปแค่ฝั่งละป้อมเองนะครับ ด้านล่างว่าไงครับด้านล่าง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 อ่าด้านล่างครับป้อมครับป้อมน่าจะได้นะครับเพราะว่าต้องมีรถยิงอยู่ครับอ่าแต่ว่าจะคิวใช่ไหมครับคิวตอนนี้ว่ายังไงครับไม่น่ารอดแล้วครับเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับแตกไปสองครับโอ้โห
A red team tower has been destroyed.
ถอยนะครับ
Onslaught.
ต่อเลี้ยวเก็บไปได้ครับ ฝั่งนั้นก็เสียไวโอเลตไปนะครับ ป้อมกลางป้อมกลางว่าอย่างไรครับป้อมกลางน่าจะไม่รอดครับป้อมกลาง
A blue team tower has been destroyed.
โตเลยครับตอนนี้ อ้าวโดนสตันครับแม่ลองชิปนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับ ว่ายังไงครับ เดินเป็นทีมที่จะเงินครับสำหรับ สองทับหก ในประมาณอ้าวเช็คพุ่มครับเช็คพุ่มแต่โดน อันตีของอาเรนไปครับลิงลิงว่ายังไงครับลิงมานี่ช็อตนี้ลิงว่ายังไงครับโอ้ยลิงลิงลิงโดนลิงเรียบร้อยแล้วโอ้โห เอ๊ะลิงอาการมาแปลกๆครับช็อตนี้ เหมือนจะค้างหรือเปล่าครับ อ่า ทีม ทีมตอนสามบอกเปลี่ยนทีมหาครับ แต่ว่าอย่างที่
A blue team tower has been destroyed.
บอกครับว่าถ้า จะทีมหาก็อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราใช้ในตัวเด็กของตัวเอง ว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับในช็อตนี้เอาแล้วครับสองโอจะขึ้นบ้านแล้วป้อมกลางว่ายังไงครับป้อมกลางไม่ น่ารอดครับ
A blue team tower has been
ไปแล้วครับเสียมีหน้าเลยครับตอนนี้ เหลือฮายาเตะ
destroyed.
ฮายาเตะฮายาเตะก็รอเลี้ยวครับโอ้ยทำไงช็อตนี้โอ้ยอันตีไปครับแต่ไม่ทันครับโอ้ ย
Team tower has been destroyed.
สองทับหก เก็บสกอร์ไปได้หนึ่งต่อศูนย์ครับ ดูสกอร์นิดนึงนะครับ โอ้โหทีมไฟนะครับมาดู